อุ้ย
น่ากลัวไหม อันนี้พี่ชายปุ้ยแท้ๆเลย
โอ้
คนที่ คอยให้สนับสนุนให้ปุ้ยเรียนมาตลอด อันนี้คือพี่ชายปุ้ยแท้ๆเลย นะคะ เนี่ยพี่ชายปุ้ยใครว่าเรื่องสุขภาพไม่สำคัญ ดีจังหวะที่ว่าที่ปุ้ยรู้จักกับ เจลพัทไง ปุ้ยโชคดีปุ้ยบอกตรงเลยว่าครอบครัวปุ้ยโชคดีทั้งนั้นที่เราได้เข้ามารู้จักกับเจลพัทก่อน ปุ้ยยอมรับเลยพี่ชายปุ้ยเนี่ยเป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์นะเพราะที่บ้านในครอบครัวไม่มีใครเป็นเลย แต่พี่ชายปุ้ยเป็นเบาหวานจาก พฤติกรรมล้วนๆเลยข้าวหวานข้าวหวาน แล้วช่วงที่เขามีอาการอันนี้คือครั้งแรกช่วงที่เขามีอาการเนี่ย ตอนที่เขามีอาการเนี่ยคือ เราเห็นเลยว่าปากเขาเนี่ยซีดหิวน้ำบ่อยฉี่บ่อยนะคะตอนหลังมาคือขับรถกลางคืนไม่ได้ สายตามันพร่า มองไม่ค่อยเห็น นะคะ แล้วด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ พากันไปหาหมอนะคะไปหาหมออะไรรู้ไหมหาหมอสายตาค่ะ คือไม่ได้ไปหาหมออายุรกรรมก่อนไม่ได้เจาะเลือดดูก่อนไปหาหมอตาก็เสียเงินค่าตัดแว่นไปอีกนะคะ ทีเนี้ยก็ตรวจเจอ ค่าน้ำตาล HbA1c อ่ะ 11%
โห ฟ้าใส่ชุดได้
อันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะพี่โจ
ครับ
เครื่องมันอ่านได้600 แต่พี่ชายปุ้ยอ่ะมันอ่านค่าไม่ได้คุณหมอบอกมันก็ต้องเกิน
เออ
ฉะนั้นนอนห้อง ICU ไป2 คืน มีโปรตีนร่วงมานิดหน่อยตอนนั้นที่นอนคุณหมอกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องกระไตด้วย นะคะ นี่ก็ปุ้ยก็ให้เขาทานอูมิมาตลอดแล้วปัจจุบันปีหนึ่งคุณหมอนัดเจาะเลือดครั้งเดียวนะคะ ปัจจุบันเนี้ย HbA1c พี่ชายปุ้ยอยู่ที่ 5.2
โอ้โห
ในระยะเวลาแค่ปีกว่า ใช่ ระยะเวลาแค่ปีกว่าเพราะว่าปุ้ยได้ความรู้จากเจลพัทคือปุ้ยเจาะดูค่าน้ำตาลทุกเช้าเลย
อืม
จะได้รู้ว่าอาหารที่เขาทานไปมันมีผลอะไรกับค่าเลือดเขาไหมอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็ลูกยังเล็กอยู่เลย
อืม
เพิ่งแต่งงานเอง40 กว่า
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดนเป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า 1,000 ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า 1 ล้านคนทั่วโลกตลอด 10 ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่น สารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เจล Plus HRT ให้พลังงานหัวใจ รักษาสมดุลคอเลสเตอรอลเพื่อปกป้องหัวใจคุณ เจล Plus HRT คือสารอาหารที่มีผลวิจัยทางการแพทย์สำหรับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ประกอบด้วยสารอาหารสกัดจากธรรมชาติ 7 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ 1. ทอรีน ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และระบบประสาทเป็นปกติ 2. แอลคาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังให้กับหัวใจ 3. โคเอนไซม์ Q10 ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูง ต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจ 4. โพลีโคซานอล ช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันเลวหรือ LDL 5. Oyster Mushroom Powder ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คอเลสเตอรอลเป็นปกติ 6. Folic acid เป็นสารจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง 7. เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus HRT เจลบำบัดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้พลังงานกล้ามเนื้อหัวใจ และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะครับหมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus HRT